ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ออกมาล่าหนูนาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาแปลงข้าวเหลืองนะครับ ถ้าเขาเกี่ยวข้าวเราก็ซวยนะครับ คุณภาวนาวันนี้อย่าเพิ่งเขาเกี่ยวข้าวนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ดักเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือประมาณ 50-60 หลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุยแปลงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกัน ครับผมเราก็ได้ดักเสร็จแล้วนะครับ บวกไม่หมดนะครับเหลือประมาณ 20 กว่าหลัง กลับบ้านไปพักผ่อนกัน เดี๋ยวคืนนี้ 3 ทุ่มเจอกัน ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ถึงเวลาเรามายามหนูครับ มาถึงที่แล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ มาก่อนเวลานิดนึงนะครับ กลัวเมากลัวเมาแล้วมายามหนูไม่ได้นะครับ โอเค ถ้าได้หนูแล้วเจอกัน ตัวแรกมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สองมาแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สามมาแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สี่มาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่ห้ามาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่หกมาแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่เจ็ดมาแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่แปดมาแล้ว เดี๋ยวเจอกัน ครับ ตัวที่เก้าครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน มียอดเพิ่มอีกสองตัวจ้า เดี๋ยวเจอกัน ครับ ยามก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปยอดทีเดียวที่บ้านนะครับ ลืมครับว่าได้กี่ตัว เมา โอเค เดี๋ยวเจอกัน ยอดมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวจ้า เดี๋ยวเจอกัน ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ ยามหนูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
วันนั้นเธอบอก
ยามรอบแรกย่างสองตัว
ข้ามวันหน้านะ
ครับผม สวัสดียามเช้าครับ อุ้ย หนาวมาก ได้เวลาออกไปยามหนูแล้วนะครับ ตื่นสายไปนิดนะครับ ปกติจะออกตี 5 นี่ครับ นี่ 6 โมงจะครึ่งละ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ตัวแรกตอนเช้ามาแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สองมาแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สามมาแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สี่มาแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกัน ครับผม ก็เรามาสรุปยอดกันเนาะ เมื่อคืนได้ 12 เช้านี้ได้ 4 นะครับ ไงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ